วันที่สามเราเตรียมตัวเดินทางกลับญาจาง โดยรถบัสของฟูต้าบัส ทั้งขามาและขากลับเราก็เลือกเดินทางด้วยบริษัทนี้ โดยซื้อตั๋วออนไลน์จากเว็บ Book Away จริงๆสามารถซื้อตั๋วที่ท่ารถได้ แต่ก็กลัวที่นั่งเต็มเลยซื้อมาก่อน ข้อดีอย่างหนึ่งของการซื้อมาก่อนก็คือ เราจะได้นั่งที่นั่งชั้นล่าง แล้วก็เป็นที่นั่งแรกๆด้วย ซึ่งเข้าออกง่ายแล้วก็ไม่ค่อยโยกเยกเวลารถขับ ต้องบอกก่อนว่ารถบัสของเวียดนามมักจะเป็นรถบัสกึ่งนอนก็คือ จะนอนได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา แล้วก็เป็นสองชั้น บางคันก็จะแบ่งเป็นสามตอนด้วย แต่ที่เรานั่งเป็นสองตอน ทั้งขาไปและขากลับใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง โดยรถจะแวะพักกลางทางให้เราหนึ่งครั้งเพื่อให้เราได้เข้าห้องน้ำ จุดแวะพักขากลับมีน้องหมามาเล่นด้วย เหมือนจะชอบให้คนลูบหัวมากๆเลยดูจากท่าทางมัน จริงๆมีเลี้ยงอลาสกันมาลามิวอีกหนึ่งตัวนะครับ แต่มันนอนขี้เกียจอยู่ คิดว่าเพราะที่นี่อากาศดีไม่ร้อนก็เลยสามารถเลี้ยงได้ ไม่รู้คิดไปเองไหมนะครับ มาเวียดนามรอบนี้ไม่เจอแมวเลย อีกสองคืนที่ญาจางเราเลือกพักที่อารอนโฮเทลนะครับ เป็นโรงแรมไม่ใหญ่นัก ราคาดีแล้วก็ใกล้ชายหาดด้วย ทั้งรถยนต์แล้วก็มอไซค์ที่ญาจางไม่แออัดเท่าที่โฮจิมินห์ ที่นี่มีกลุ่มปั่นสามล้อไฟฟ้าให้ใช้บริการค่อนข้างเยอะครับ ตอนกลางคืนจะเปิดไฟวิ่งกันเต็มถนนเลย ไว้ตอนกลางคืนค่อยมาเดินเล่นแถวนี้ครับ ตอนนี้เริ่มหิวแล้วก็ร้อนด้วย มื้อแรกของญาจางเราไปกินพิซซ่า โฟร์ พี กัน แล้วก็เป็นการกินบูราต้าชีสครั้งแรกด้วย มันน่ากินมากเลยนะครับ จริงๆแล้วรสชาติมันค่อนข้างหอมมันไม่ออกรสเปรี้ยว พนักงานจะมาเสิร์ฟตอนร้อนๆเลยนะครับ ผมเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ แล้วก็ ตัดแบ่งให้เรา เราสั่งพิซซ่าอย่างเดียวเลย เพราะว่ายังมีอีกหลายร้านที่ต้องไปกิน ครั้งก่อนที่มาเวียดนามไปเที่ยวดานังขึ้นบานาฮิลแล้วก็ไปฮอยอัน พอกลับมาแล้วเพิ่งเห็นรีวิวร้านพิซซ่า โฟร์ พี ก็เลยตั้งใจว่าครั้งถัดไปเนี่ยจะต้องไม่พลาดร้านนี้ พอกินพิซซ่าเสร็จแล้วก็ไปต่อที่ร้าน congcaphe เป็นร้านกาแฟเวียดนามสุดฮิตนะครับ มีสาขาทั่วประเทศเลย บรรยากาศภายในร้านทุกๆสาขาก็จะตกแต่งสไตล์ทหารเวียดนามสมัยก่อน รวมถึงชุดของพนักงานในร้านด้วย ซึ่ง signature เมนูหนึ่งของร้านนี้ก็คือกาแฟมะพร้าวปั่น จริงๆ ครั้งแรกที่มาเวียดนามเคยกินมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ตอนนั้นสั่งมาแก้วเดียวแบ่งกันสองคน ปรากฏว่าอร่อยเฉยเลย ติดใจก็เลยกะว่ามาครั้งนี้จะต้องคนละแก้วไปเลยครับ กินกาแฟเสร็จแล้วก็ไปต่อร้านก๋วยเตี๋ยวแมงกะพรุนกันครับ ใช่ครับก๋วยเตี๋ยวแมงกะพรุน แมงกะพรุนของที่นี่ไม่เหมือนแมงกะพรุนในเย็นตาโฟของบ้านเรานะครับ เป็นแมงกะพรุนสดหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมาแล้วเป็นอาหารขึ้นชื่อ ของที่ญาจางอยู่ อร่อยอยู่แล้วครับ รสชาติน้ำจิ้มก็ติดใจมากเลยถึงขนาดจะไปหาซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ต สิ่งหนึ่งที่ประทับใจมากของทริปนี้ก็คือน้ำอ้อย ใช่แล้วครับน้ำอ้อยที่เหมือนประเทศของเราเนี่ยแหละแต่ว่ารสชาติมันไม่เหมือนกันเลย น้ำอ้อยคั้นสดของที่เวียดนามเนี่ยเขาจะเป็นน้ำอ้อยที่คั้นผสมกับส้มจี๊ดลูกเล็กๆลงไปด้วยนะครับ ก่อนกินก็จินตนาการไม่ออกเหมือนกันว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไง แต่พอกินครั้งแรกก็ต้องบอกว่าอร่อยมากๆ หอมหวานแล้วก็ได้กลิ่นส้มอ่อนๆลงตัวมากครับ พอกินอิ่มแล้วเราก็ไปเดินย่อยที่ตลาด night market ของญาจาง ซึ่งก็ค่อนข้างเล็กแล้วก็ไม่มีอะไรขายมากนัก ไม่ค่อยน่าเดินเท่าไหร่ แต่ก็ได้ซื้อเยลลี่ เยลลี่ที่คนไทยฮิตมาซื้อกันเยอะนะครับผมซื้อกลับมาหลายห่ออยู่ รสชาติก็อร่อย แต่ต้องดูยี่ห้อดีๆนะครับ มีของทำเลียนแบบอยู่เยอะอยู่ ตลาดอยู่ตรงข้ามกับหอคอยรูปก้นหอย ซึ่งติดกับชายหาดที่ญาจางเลย ชายหาดที่นี่ก็สวยดีครับ ลากยาว มีพื้นที่หาดทรายค่อนข้างกว้าง เดินเล่นได้สบายๆเลยครับ วันที่สามก็จะประมาณเท่านี้ หมดกับเวลาเดินทางจากดาลัดกลับมาญาจางก็ไปครึ่งวันแล้ว พอมาถึงก็เน้นกินอย่างเดียว พรุ่งนี้เตรียมตัวไปสวนสนุกวินวันเดอร์กันต่อครับ